กลุ่มประชาชนที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มประชาชนทนไม่ไหวนะครับไปรวมตัวกันอยู่ที่หน้าช่องไทย พี บี เอส นะฮะเป็นร้อยคนนะครับไปเตรียมยื่นหนังสือให้กับทางผอ.สถานี
ครับ
นะครับในหนังสือนั้นก็มีเนื้อหาบอกว่าก็จากรายการตอบโจทย์นั่นแหละฮะที่ไทย พี บี เอส มีการแพร่ภาพไป สิบเอ็ดถึงสิบสี่ มีนาคมมีกลุ่มประชาชนไม่เห็นด้วยกับเนื้อหาของรายการที่พาดพิงถึงสถาบันนะครับก็ทำการโต้แย้งท้วงติงจนทางสถานีประกาศยินยอมที่จะชะลอการออกอากาศนะครับรายการ แต่วันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับทางสถานีได้นำเทปรายการตอบโจทย์ตอนที่ห้ามาออกอากาศอีกนะครับ นั่นก็ย่อมแสดงเห็นว่าทางสถานีไทย พี บี เอส ไม่ให้ความสนใจหรือนำพาต่อการท้วงติงของประชาชนที่เป็นการกระทำที่หมิ่นเหม่ต่อการกระทำที่ผิดกฎหมายทำร้ายจิตใจประชาชนที่เคารพเทิดทูนสถาบันนะครับเพราะบุคคลที่ร่วมในรายการมีแนวคิดที่เป็นอันตรายต่อสถาบันอันเป็นที่รักของคนไทย
ครับ
ซึ่งทางสถานีไทย พี บี เอส ก็ส่งคุณสมเกียรตินะฮะผอ.สำนักเครือข่ายสื่อพลเมืองเดินทางมารับหนังสือจากกลุ่มประชาชนทนไม่ไหวแล้วก็คุณสมเกียรติจันทศรีมาก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะครับ
ครับ
นี่ฮะแล้ววันนี้กลุ่มคุณหมอตุลเนี่ยนะฮะก็คือก็เป็นแกนนำเครือข่ายพลเมืองอาสาปกป้องแผ่นดินที่ไปร่วมชุมนุมอยู่ด้วยก็ได้นะฮะ ยื่นหนังสือนะครับ เรื่องเนื้อหาในหนังสือของคุณหมอตุลนั้น ก็มีเนื้อหาระบุว่าตามที่ไทย พี บี เอส อนุญาตให้คุณพินโยไตรสุริยธรรมทำรายการตอบโจทย์ นะครับเชิญนายสมศักดิ์มาเป็นแขกรับเชิญในรายการถึงสามตอนทั้งทั้งที่เป็นผู้ที่แสดงออกอย่างชัดเจนต่อสาธารณะว่ามีอคติและแสดงความเป็นปฏิปักษ์ในสถาบันกษัตริย์โดยอ้างว่าเป็นเสรีภาพของสื่อมวลชน
ตัวเนี่ยผมก็จะเสนออะไรที่มันเกินกว่านั้นนะฮะ การดูผมเสนอ พยายามจะ
ทั้งนี้เนื้อหาของรายงานไม่ได้ครอบคลุมหัวข้อที่ตั้งไว้และดูเหมือนว่านายพินโยพิธีกรจะสนใจถามแต่เรื่องมาตรา
ประเด็นไหน ประเด็นหลักๆที่ก็ต้องปฏิรูป ก็สรุป ข้อใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งสองเป็นพิเศษ
ควรจะเลิกมาตรา
กลุ่มพลเมืองอาสาปกป้องแผ่นดินมีความเห็นว่าการกระทำของสถานีทั้งผู้บริหารและผู้ดำเนินรายการเป็นการใช้เวลาและงบประมาณของโทรทัศน์สาธารณะ
แปดเนี่ยแล้ว ที่สักการะ อะไรเงี้ย ยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสอง กฎหมายอาญา
ในทางที่ไม่เหมาะสม
ยกเลิก
อ้างเสรีภาพสื่อแต่ขาดความรับผิดชอบต่อสังคม
การเป็นองคมนตรีนะว่าการเป็นองคมนตรีเนี่ย เราเป็นข้าราชการในพระองค์ซึ่งขึ้นกับพระมหากษัตริย์ล้วนๆเนี่ยซึ่งตามมันผิดหลักการอยู่แล้วนะฮะก็คือว่า
นี่ฮะ ก็ยื่นหนังสือให้ทางผู้บริหารแสดงความรับผิดชอบ
องคมนตรีที่ไม่ให้คนเถียงไม่ให้
ครับ
นะฮะ
คนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมาตลอดเวลาเรื่อง
สองกลุ่มวันนี้นะฮะ
ครับ